بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد พี่น้องครับ ก็ยังคงดำเนินตามคำสอนของท่านรอซูล ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้มาถึงหะดีษบทที่ 41 แล้วก็จะจบลงในหะดีษบทที่ 42 นะครับ หะดีษบทที่ 41 นี้เรื่องไม่ให้ปฏิบัติ ตามอารมณ์นะครับ ก็แน่นอนแหละครับคนเรา มีทั้งร่างกายและความรู้สึก ร่างกายก็เป็นเลือดเป็นเนื้อประกอบขึ้นมาเป็นตัวตนนะครับแล้วก็ความรู้สึกก็คือในเรื่องของอารมณ์ที่เป็นภาษาอาหรับนะครับว่าชะฮวะห์นั่นเองก็มีทั้งอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดี ขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นอะไรทำนองนั้นนะครับหะดีษบทนี้ก็จะมา สั่งสอนเกี่ยวกับอารมณ์นะครับว่าให้ปฏิบัติ ตามอารมณ์ในทางที่ดีเท่านั้นแต่ถ้าไปในทางที่ดีก็ควรจะงดซะ ดังมีรายงานของอบีมุฮัมมัดอับดุลลาห์บินอัมรอัลอาส อัมรอิบนุลอาสนะครับ ที่เคยเป็นปรปักษ์ต่อท่านรอซูลอย่างแรงนะครับแล้วก็มาขอเข้า รับสารภาพต่อรอซูลแล้วก็มีเงื่อนไขว่าขอให้รอซูลดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ยกโทษให้นบีก็บอกว่าถ้าท่านเข้า ใน สารระบบของอิสลามโดยสมบูรณ์เนี่ย ก็จะไปลบล้างสิ่งผิดได้ทั้งหมดนะครับ อัลอิสลามุยะฮดิมุมากอบละอิสลามจะไปลบล้าง สิ่งผิดเก่าๆหมดนะครับ อัมรอิบนุอาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาบอกว่ากอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายะกูนะฮาวาฮุตะบะอัลลิมาจิตุบิฮิหะดีซุนฮะซะนุน ซอฮีฮ์ ความว่าคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านนั้น จะยังศรัทธาไม่เต็ม 100% นะครับจนกว่าว่า อารมณ์ ความชอบรู้สึกของเขานั้นจะต้องเป็นไปตาม แนวทางที่ฉันนำมาให้ไว้ เป็นคำพูดสั้นๆนะครับ ดังที่บอกว่าคนเรานั้นประกอบขึ้นจากร่างกายและก็ความรู้สึก ชีวิต ที่เต็มไปด้วยความรู้สึก แต่สำหรับผู้ศรัทธาแล้วจะต้องข่มความรู้สึกอารมณ์นั้นให้เป็นไปตามหลัก การศาสนาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้นำมา ให้เอาไว้นั่นก็คืออิสลามนั่นเองนะครับก็ เป็นคำสอนที่ไม่ยาวแต่ว่ามี ความหมายลึกกิน ยาวตลอดชีวิตของท่านนะครับว่าถ้าท่านยังมีความรู้สึกอยู่ก็พยายามจะควบคุมความรู้สึกนั้นให้ตรงต่อหลักการของศาสนาให้ได้นะครับ ก็สอนให้รู้ว่าการ งานของ คนมุสลิมนั้นจำเป็นต้องเป็นไปตามคำสอนในคัมภีร์ของอัลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็แน่นอนแล้วครับ หลัก ใหญ่ของศาสนานั้นก็มีที่มาจาก คำตรัสของพระผู้เป็นเจ้าคืออัลกุรอานมีที่มาจาก แนวทางของศาสนทูตของพระผู้เป็นเจ้าคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การไม่ปฏิบัติตามนะครับไม่ปฏิบัติตามและ ฝ่าฝืนคำสั่งของท่าน ถือเป็นการปฏิเสธและเป็นการ ไม่ศรัทธา อย่างแน่นอนนะครับก็แน่แหละครับว่าไม่รับกุรอานไม่เชื่อท่านนบีก็จะตกเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็นผลเสียต่อการนับถือศาสนาอย่างรุนแรงนั่นเอง ข้อต่อมาจำเป็น แก่มุสลิมจะต้องยอมรับและปฏิบัติตาม คำสั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เป็นหน้าที่นะครับเพราะในคำปฏิญาณก็บอกอยู่แล้วว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ มุฮัมมัดเป็นศาสนทูตเมื่อปฏิญาณอย่างนั้นก็จะต้องดูแนวทางและปฏิบัติตามนะครับ ก็เลื่อนไปที่หะดีษบทที่42นะครับ อันนี้ก็ เป็น เรื่องอัลลอฮ์ทรงอภัยโทษเสมอนะครับ ก็มีหะดีษบอกว่าอัน อานัสรอฎิยัลลอฮุ อันฮุกอละซะมิตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล กอลัลลอฮุตะอาลาเป็นหะดีษอัลกุดซีอีกบทหนึ่งนะครับที่นบีมาเล่ากล่าวให้ฟังนะครับบอกว่ากอลัลลอฮุตะอาลาอัลลอฮ์ทรงตรัสว่า ยับนะอาดัม โอ้มนุษย์เอ๋ยอินนะกะ มาดะเอาตะนีวะรอญาวตะนี แท้จริงเจ้านั้นได้ มีการขอวิงวอนต่อข้าแล้วก็มีความหวัง ต่อข้ากอฟัตตุลักอาลามากานะมิงกะ ฉันได้ให้อภัย ต่อเจ้าแล้วนะครับก็หมายถึงคนที่ทำผิด หรืออยากมุ่งหวังอันใดก็ขอต่อพระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงประกันตรงนี้ว่าจะให้โดยเฉพาะความผิดก็จะยกให้ถ้าขอแล้วก็เลิก มากานะมิงที่เกิดขึ้นจากตัวเจ้าคือมนุษย์วะลาอุบาลีแล้วก็จะไม่แคร์สิ่งใดทั้งนั้นยับนะอาดัมโอ้มนุษย์เอ๋ยเรา บาลากอตซูนูบุกะแม้ว่าโทษ ความผิดของเจ้าจะ มาก อานานัสสมะ มาก เต็มน่านฟ้า ซุมมัสตักฟัรตนี แล้ว ในเวลาเดียวกันนั้นเจ้าก็ขอลุกโทษต่อข้ากอฟัรตุลัก ก็จะได้รับการอภัยจากฉัน เอาเราประกาศตรงนี้นะครับว่าผิดมากขนาดไหนแต่ถ้าเลิก ในการทำผิดแล้วก็ขอลุกโทษต่อพระองค์พระองค์ก็จะให้อภัยนะครับยับนะอาดัมอินนะกะเลาอะตัยตานี บิกุรอบิลอัรคอตอยาโอ้มนุษย์เอ๋ยหากเจ้า มาหาข้ามาพบกับข้า ด้วย ความผิด เต็มหน้าแผ่นดินนะครับ ซุมมาลากีตานีแต่มาพบ กับข้านั้น ลาตุชริกบีลาตุชริกูบีชัยอันไม่มีบาปหรือโทษเรื่องตั้งภาคีอยู่ด้วย ลาไตตุกะบิกุรอบิฮามักฟิเราะห์ ฉันก็จะมาหาเจ้า ด้วยกับการให้อภัยเต็มน่านฟ้าหน้าแผ่นดิน รอวาฮุตติรมิซีวะกอละฮะดีซุนฮะซะนุนซอฮีฮ์ ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่ชี้ถึงพระเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงโปรดเมตตาแล้วก็ให้อภัยต่อมวลมนุษย์ที่สำนึกบาปแล้วก็ขอลุกโทษต่อพระองค์ในเรื่องที่เป็นบาปหรือเป็นผิดนั้นถึงแม้ว่าจะมากมายสักขนาดไหนก็พระองค์ทรงเมตตาถ้ามีการสำนึกการขอพระองค์ก็จะทรงให้อภัยนะครับ แต่มีเงื่อนไขว่าในโทษ ที่ทำนั้น จะไม่มีโทษการตั้งภาคีต่อพระองค์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้า ถึงขั้นมี ภาคีอยู่แล้ว หนึ่งก็จะต้องถอนจากภาคีนั้นก่อนที่จะจบชีวิต แล้วก็สำนึกสารภาพ อันนี้ก็จะได้รับความเมตตาและก็จะให้อภัยด้วยนะครับเหมือนกับบอกในอายะห์ที่ว่าอินนัลลอฮะยักฟิรุซุนูบะญะมีอาคนที่เตาบัตกันจริงๆถึงแม้ว่าเป็นโทษ ชิริก ที่มหันต์ที่สุดแต่ถ้าสำนึกก่อนแล้วก็รู้ตัว แล้วก็เลิกแล้วก็ถอนอย่างสิ้น เชิงก็จะได้รับพระเมตตาอันนั้นด้วยนะครับ ซึ่งต่างกันกับ คนที่ตายในสภาพที่ มีความผิดเต็มประตู แล้วก็มีโทษชิริกอยู่ด้วยอันนี้หลักฐานก็บอกอยู่แล้วว่า อินนัลลอฮะลายักฟิรุอายุชรกะบิฮิวะยักฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมัยยะชา ถ้ามีโทษชิริกอยู่แล้วไม่ได้ขอไม่ได้เลิกก็ยังดื้อดึงอยู่อย่างนั้นก็จะโดนบทลงโทษที่หนักนะครับ พี่น้องครับ หะดีษทั้งหมดนั้นก็เป็นคำสอนที่มุ่งเน้นให้ทุกคนไปถึงซึ่งประตูแห่งความดีนะครับอย่างกับหะดีษในบทสุดท้ายนี้ก็บอกว่าเมื่อมนุษย์ ทำผิด ก็ควรที่จะ ขออภัย โทษต่ออัลลอฮ์ พระองค์ก็ จะทรง อภัยโทษให้ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับพระองค์ทรงเมตตากรุณาแล้วก็โปรดปรานทุกคนที่สำนึกนะครับ ข้อต่อมาคนที่ ไม่ทำ ของฮารอม สิ่งที่ต้องห้ามนะครับ ไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ ย่อม มีโอกาสได้รับ การ อภัยจากอัลลอฮ์ สุดท้ายมุสลิม จะต้องหมั่นวิงวอนขอพรต่อ อัลลอฮ์ เสมอ คำว่าขอพรนี้ก็คือดุอาในสิ่งที่อยากได้ก็ขอต่ออัลลอฮ์และในเวลาเดียวกันนั้นก็ทำ ต้นเหตุที่ นำไปสู่สิ่งที่อยากได้นั้นด้วยขอต่ออัลลอฮ์ให้เอื้ออำนวยให้ได้รับผลสำเร็จนั่นอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือดุอา ที่ขอ ยกโทษหรืออภัยโทษ ในสิ่งผิดในสิ่งที่ ได้ล่วงละเมิดไปก็เช่นเดียวกันเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ครบเงื่อนไขที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ให้อภัยโทษกับทุกคนกับทุกชีวิต ที่ขอ ที่บริสุทธิ์ใจเหมือนกับที่บ่งบอกไปแล้วว่าอัตตาอิบุกะมัลลาซัมบะละคนที่กลับเนื้อกลับตัวถอนจากความผิดได้ก็ บทมลทินบริสุทธิ์เหมือนกับคนที่ไม่เคยมีบาปมีโทษมาก่อน และอันนี้มันมีสัญลักษณ์ไหมครับมีครับ คนที่เคยหมกมุ่นเคยฟุ้งซ่านเคยคิด เคยหวาดระแวงต่างๆนานาพอเลิกจากการทำผิดขออภัยโทษดีแล้วรู้สึกโล่งรู้สึกสบายใจรู้สึกมีความสุขขึ้นนั่นแหละ หมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงรับการขอของท่านแล้วนะครับ รับการขอของท่านแล้วเช่นเดียวกันมีสิ่งที่ตัดสินใจไม่ถูก มันรู้สึกจะไปทางไหนก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนก็ให้ขอต่ออัลลอฮ์ ให้เลือกทางดีให้ ก็ละหมาดอาบน้ำละหมาดละหมาดแล้วก็ขอ หลังจากนั้นท่านก็จะรู้สึกสบายใจไปในทางหนึ่งทางใดนะครับ อันนั้นก็คือการตอบรับเป็นสัญลักษณ์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะตอบรับท่านนะครับ พี่น้องครับวันนี้ก็คงจะ สมควรกับเวลาลงแล้วนะครับ ก็จำต้องจากลาไปเพียงตรงนี้ก่อนนะครับก็พบกันใหม่อินชาอัลลอฮ์ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Cut.
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลดฆอนี บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม